วันนี้จะเป็น Newfortuner นะครับ วันนี้นะครับจัดเต็มเลยเลือกเป็นชุดโช้คของตัว Fox 2.0 หลังจับแท้งปรับ 10 ระดับ และจับสปริงหลังของ King อยากได้แบบนุ่มแน่นๆ นิ่งๆ เนียนๆเลยนะครับผมก็จัดให้ครับผมเพราะปกติผมจะเติมอยู่ประมาณ 32 ถ้า 32 มันจะได้ความนุ่มนวลแต่แรกๆอ่ะก็ออกจะตึงๆนิดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโช้คใหม่สปริงใหม่มันยังไม่เข้าที่ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก 2,000 3,000 โล มันก็จะนุ่มนวลขึ้นอีกในระดับหนึ่งอย่างตัว Fox เนี่ยมันก็จะมี ที่สังเกตนะครับ ก็จะเป็นพวกรอยต่อถนนปูนทางภูเขาพวกนี้เขาจะเก็บได้เนียนขึ้น แล้วก็เวลาขึ้นลงสะพานอ่ะรถมันจะมีความ smooth ความนิ่ง
ช่วงรอยต่อมันนุ่มขึ้น
มันนุ่มขึ้นเนาะ
ใช่
สวัสดีครับผมร้าน JEK Suspension นะครับ ก็วันนี้จะเป็น Newfortuner นะครับ ก็คันนี้เคยทำช่วงล่างมาแล้วนะครับ ก็ทำมาสักพักแล้ว แต่ว่า ก็ยังอยากจะอัปเกรดให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ก็เดิมๆก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วนะ วันนี้นะครับจัดเต็มเลยเต็มระบบนะครับ ก็เลือกเป็นชุดโช้คของตัว Fox 2.0 หลังจับแท้งปรับ 10 ระดับ และจับสปริงหลังของ King นะครับผมก็คันนี้นะครับอยากได้แบบนุ่มแน่นๆ นิ่งๆ เนียนๆเลยนะครับผมก็จัดให้ครับผมก็เป็นชุดโช้คของตัว Fox 2.0 เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวชุดโช้คนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fox 2.0 นะครับ หน้ามาพร้อมสปริง นะครับผมพร้อมเบ้าหัวโช้ค นะครับ ปรับเซตวาล์วโดยทูบ IND นะครับ ปรับมาเรียบร้อยแล้ว ระยะ strut นะครับ ปรับเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับผมโอเค อันนี้สำหรับด้านหน้านะครับ ก็ ปรับจูนวาล์วมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นตัวแท้ง Piggyback นะครับผมก็ตัวนี้จะปรับนุ่มปรับหนึบได้ทั้งหมด 10 ระดับ ก็เบื้องต้นผมจะปรับให้อยู่ประมาณเบอร์ 1 ก่อนนะครับผมโอเค ตัวนี้จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ งานสวยมากนะครับ ผมก็ไร้รอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้ โอเค น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็แข็งแรงพอสมควรเลย นะครับ โอเค ก็วัสดุเป็นอลูมิเนียมครับ ก็ดี ได้ในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็เวลาเดินทางไกลใช้งานต่อเนื่องพวกนี้นะครับ ไม่มีอาการเฟดนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย ด้านหลังนะครับ เป็นสปริงของ King นะครับสเปค standard ช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักที่ดีขึ้นนะครับลดอาการโยนย้วยส่ายโคลงนะครับแล้วก็เวลาขึ้นลงคอสะพานนะครับเวลาจ้ำแรงๆรถจะมีความนิ่งความแน่นพอสมควรเลย นะครับผมโอเคแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็จะเป็น ชุดเลื่อนกันโคลงนะครับของ Fox นะครับตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องใส่ไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่ปุ๊บเนี่ยตัวโช้คกับตัวกันโคลงนะครับจะมาเสียดสีกันนะครับก็อันนี้ผมเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับเป็นชุดเลื่อนกันโคลงสำหรับด้านหน้านะครับแล้วก็ drop bracket ลงมานะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบูชหูโช้คตัวหลังนะครับตัวหลังด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวรองนะครับตัวรองโช้คหลังนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นประกับรัดตัวแท้งนะครับนี่แล้วเราจะใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะอยู่ตำแหน่งประมาณไหนนะครับผมโอเค ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่ในนี่เลย Newfortuner คันนี้นะครับโอ้โหเบรกหน้าเป็นเริ่มเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะใส่เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า จะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับด้านหลังนะครับตัวแท้งเป็นยังไงนะครับชุดเลื่อนกันโคลงอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับผมติดตั้งเสร็จจะพาลูกค้าไปลองรถไปตั้งศูนย์นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า feeling ที่ได้จะเป็นยังไงบ้างและลูกค้าจะชอบมากน้อยแค่ไหนครับผม ปกติพี่ใช้เองใช่ไหมครับคันนี้
จริงๆก็ยังไม่ได้ลองเอามาขับเองแต่ก็เคยขับ
อ๋อ เอาแต่พ่อพี่เขาขับเร็วเนาะ ใช่ไหมครับโอเคได้
ค่ะ แต่ก่อนพ่อเขาแบบขับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคร้านว่างพอดี เอาลม35เลยใช่ไหมครับ
35
เพราะว่าปกติอ่ะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้คุยกับพ่อพี่เพราะปกติผมจะเติมอยู่ประมาณ35ไอ้32
ค่ะ
ถ้า32มันจะได้ความนุ่มนวลนะ แต่ลองดูก่อนก็ได้35ถ้าเกิดว่ามันตึงไปก็ค่อยไปลดเหลือสัก32เพราะว่าขอบ20ผมเติม32นั่งสบายกว่า แต่แรกๆอ่ะก็ออกจะตึงๆนิดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโช้คใหม่สปริงใหม่มันยังไม่เข้าที่ ครับพวกสปริงพวกนี้มันยังไม่ถูกการใช้งานนะครับแต่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก 2,000-3,000 โลมันก็จะนุ่มนวลขึ้นอีกในระดับหนึ่งประมาณนี้ แต่คิดว่า feeling ที่ออก จากร้านมาก็น่าจะต่างกับชุดที่ใส่มาอยู่
เราจำเป็นต้องปรับอะไรอีกไหม
ตอนเนี้ยที่ปรับได้อะมันจะมีแค่ด้านหลังที่มันปรับนุ่มปรับหนึบได้แต่ตอนนี้เป็นเบอร์1เลยก็คือนุ่มสุด ครับผม เป็นไงบ้างครับพี่ตอนพี่ขับมา พี่ขับมาเองปะหรือว่าพ่อพี่ขับ
พ่อขับ
อ๋อ อย่างตัว Fox เนี่ยมันก็จะมีที่สังเกตนะครับก็จะเป็นพวกรอยต่อถนนปูนทางภูเขาพวกนี้เขาจะเก็บได้เนียนขึ้น แล้วก็เวลาขึ้นลงสะพานอ่ะรถมันจะมีความ smooth ความนิ่ง ต่างไหมครับต่างจากชุดที่ใส่มาไหม หรือว่าดูไม่ออก
<laughs> คิดแต่ไม่ว่าแบบช่วงรอยต่อมันนุ่มขึ้น
มันนุ่มขึ้นเนาะ
ใช่
นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดโช้ค Fox นะครับใส่ใน Newfortuner 2.8 คันนี้นะครับเป็นตัว TRD นะครับสัดส่วนความสูงเท่าเดิมนะครับผมก็ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะครับขอบ 20 ไปลองรถมาแล้วก็รถเนี่ยมีความนิ่งความกระชับมากขึ้นนะครับและรอยต่อถนนทางขรุขระเก็บได้เนียนมากนะครับตัวนี้ถือว่า โอเคเลยเก็บได้เนียนสุดในบรรดาชุดโช้คอัพ ในบ้านเราแล้วนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่นะครับอยากได้อย่างดีไปเลยก็ ต้องเป็นชุดนี้เท่านั้นนะครับเป็นชุดโช้ค Fox 2.0 หลัง sub tank ครับผมแล้วก็สปริงหลัง King นะครับผมก็ชุดนี้เฉพาะชุดโช้คนะครับหน้าหลังนะครับจะอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับและสปริงหลัง King ตัวนี้อยู่ที่ 9,500 นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้โทรมาปรึกษากันได้นะครับผมร้านผม JEK Suspension นะครับอยู่พุทธมณฑลสาย1ถนนบางแวกจรัญ13 เบอร์โทรนะครับ 099-350-5524 สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ